แบงค์ต่างประเทศนะคะ ที่คุณลูกค้าไม่สามารถขึ้นเงินที่ธนาคารได้ สภาพแบงค์เป็นยังไง สภาพแบงค์เป็นแบบนี้คุณลูกค้าอย่าคิดว่าเป็นของสะสมนะ เราจะต้องอยู่ในโหมดของธนบัตรที่ชำรุดแล้ว แล้วขึ้นเงินที่ธนาคารไม่ได้หรือ exchange ไม่ได้นั่นเองคุณลูกค้า หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะที่ขึ้นเงินไม่ได้จะแปะสกอตเทปจะเหลืองบ้างหรือว่าเก็บผิดวิธีบ้างอ่ะอันนี้ขาดเลยสีตกเลยดูแบงค์ห้าแบบนี้นะคะชำรุดแบบนี้ยังขึ้นเงินได้ค่ะ ไม่ยากเลยคุณลูกค้า ถ่ายรูปส่งมาก่อน ถ่ายรูปให้ชัดๆนะ แล้วหน่อยประเมินราคาให้ พอคุณลูกค้าโอเค ราคาถูกใจก็มาหาหน่อยที่ร้านได้เลย หรือไม่อย่างนั้นก็ส่งพัสดุไปรษณีย์มา แต่เวลาถ่ายรูปส่งมาใช่ไหมคะ ธนบัตรทุกฉบับจะมีหมายเลขยืนยันอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวการสับเปลี่ยนแบงค์นะคะ ถ้าธนบัตรเป็นของแท้คุณลูกค้ารับเงินไปค่ะ แต่ถ้าเป็นแบงค์ปลอมนะคะ ก็ไม่ได้เงินนะจ๊ะ เรื่องนี้ต้องเข้าใจก่อนนะคะ และไม่ต้องกลัวเรื่องการจะเปลี่ยนเลขเปลี่ยนรหัสด้วยนะ ก็ติดขัดเรื่องแลกเงินขึ้นเงินไม่ได้ ถ่ายรูปส่งมาชัดๆ ร้านแบงค์โบราณประเมินราคาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่มีสาขานะ